ทำไมทำเค้กจะต้องร่อนแป้งแต่ทำไมเวลาทำขนมปังไม่เห็นจะต้องร่อนเลยซันได้รับคำถามนะคะ จากคนที่เพิ่งฝึกทำขนมแล้วเขาก็ได้ดูสูตรนะว่าเห็นว่าทำไมเวลาทำขนมเค้กเนี่ยเราต้องร่อน แต่ทำไมทำขนมปังไม่เห็นร่อนเลยเนาะมันต่างกันยังไง เรามาดูจุดประสงค์ของการร่อนแป้งกันก่อนเลยค่ะ แน่นอนค่ะการร่อนของแห้งหรือร่อนแป้งเนี่ยก็จะช่วยทำให้ของแห้งที่เราร่อนนะคะ กระจายทั่วสม่ำเสมอ ซึ่งจะง่ายในการที่เราจะผสมให้เข้ากับส่วนผสมต่างๆ ด้วยความที่ของแห้งบางอย่างค่ะ อย่างแป้งหรือน้ำตาลไอซิ่งเนี้ยมันจะจับตัวกันเป็นก้อนมีความชื้นกันง่าย ถ้าเราไม่ทำการร่อนนะคะ แล้วเราผสมได้ไม่ดี ไอ้ก้อนๆที่มันรวมตัวกันเนาะแล้วข้างในเนี่ยมันยังแห้งๆอยู่ เวลาเราเอาเข้าไปทำสุกไม่ว่าจะอบหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่ทำให้ขนมเนี่ยเป็นก้อนๆเป็นเตไตอยู่ได้ ไม่ว่าเค้กหรือซอสต่างๆ ฉะนั้นถ้าใช้ของประเภทของแห้งแบบเค้กหรือว่าไอซิ่งหรือแป้งต่างๆ การร่อนก็จะช่วยตรงนี้นั่นเอง แต่ว่าการร่อนไม่ได้ช่วยแค่การให้กระจายเนาะ แต่ระหว่างที่เราร่อนอย่างแป้งเค้กอย่างเงี้ยค่ะ อากาศก็จะแทรกเข้าไปทำให้เวลาเราทำเค้กเนี่ยมันก็จะเบายิ่งขึ้น เพราะจริงๆแล้วค่ะในการทำเค้กเนี่ยถ้าเราคนส่วนผสมหลังจากที่เราใส่ของแห้งไปเนี่ยแล้วเราคนนานเกินไป เนื้อเค้กของเราค่ะ ความนุ่มฟู มันก็อาจจะลดลงจะเริ่มเป็นความเหนียวขึ้นมาแทน ถ้าเรายิ่งคนยิ่งผสมมาก และอีกอย่างค่ะ ยิ่งการคนเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นการตัดฟองอากาศ ไม่ว่าจะเป็นในไข่หรือในอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราสร้างขึ้นมาก่อนหน้านั้นทำให้เค้กเราเนี่ยนุ่มฟูได้ยาก ซึ่งกลับกันค่ะหากเราทำเป็นขนมปังเนี่ยถ้านวดได้เยอะๆก็จะดีมาก เพราะการนวดจะเป็นการกระตุ้นให้กลูเตนเนี่ยได้ทำงาน ซึ่งก็จะเกิดเส้นใยทำให้ขนมปังของเรามีความยืดหยุ่นสูงนั่นเองค่ะการทำขนมปังจึงไม่จำเป็นจะต้องร่อนแป้ง และเราก็ไม่ต้องการความเบาฟูจากการร่อนเหมือนเราร่อนแป้งเค้กใส่เค้กด้วยค่ะ เพราะการฟูของการทำขนมปังมาจากอากาศการหายใจของยีสต์นั่นเอง ซึ่งมันก็จะเป็นการทำงานความนุ่มฟูที่มันแตกต่างกัน ฉะนั้นทำขนมปังก็ไม่จำเป็นที่จะต้องร่อนเลยค่ะ